สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่BookNook ซีซั่น2ค่ะ พื้นที่นี้นะคะมีแต่เรื่องเล่าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาชวนคุยค่ะ แบ่งปันเรื่องราวต่างๆนะคะ ในหนังสือเล่มโปรดกันนะคะ ซึ่ง EP นี้นะคะจะเป็น EP ที่ 1 ค่ะ นั่นก็คือ คู่สร้างคู่สม เสวนานิตยสารแม่บ้านมือโปรค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสมใจสีม่วงนะคะ
นะคะก็เนื่องจากว่าเรานะคะได้จั่วหัวมาแล้วเนาะว่าเราจะคุยเรื่องนิตยสารคู่สร้างคู่สมนะคะ แล้วก็เมื่อกี้แขกรับเชิญก็ได้แนะนำตัวไปแล้วนะคะนั่นก็คือป้าสมใจหรือว่าป้าสมของเรานั่นเองนะคะ
จ้ะ
ก็คือว่าป้าสมเนี่ยได้บอกมาว่านิตยสารที่ป้าสมชอบนั่นก็คือคู่สร้างคู่สม เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมา ฟังเรื่องราวคู่สร้างคู่สมในยุคของป้าสมกันค่ะ
ได้ค่ะสมัยผสมก็คือจะติดกับคู่สร้างคู่สมชอบอ่านมากชอบอ่านคือเราจะซื้อและเราก็จะจ้องในหน้าปกว่าอุ้ยวันนี้คู่สร้างคู่สมมันจะออกปกอะไรนะดาราคนไหนเอ่ยว่าสวยไหมทีนะทุกคนคือจ้องตรงนั้นแต่ในหนังสือคู่สร้างคู่สมอะ สาระก็คือเราจะเน้นอ่านพวกคู่ชีวิต การครองคู่ชีวิต และก็พ้นไปดูดวงสักนิดนึงอะไรแบบเนี้ยก็คือเพลิดเพลินกับการอ่านหนังสือคู่สร้างคู่สมมาก เวลาป้าสมว่าง
ได้ข่าวว่าหนังสือนิตยสารคู่สร้างคู่สมนะคะ จากฝนก็ไปพอที่จะศึกษาแล้วก็ได้ยินมาเหมือนกันเนื่องจากว่าฝนก็เป็นเด็กยุคที่เขาเรียกว่ายุค 90 นะคะ แล้วก็คือเคยเห็นคู่สร้างคู่สมผ่านตามาบ้างนะคะ แล้วก็
ๆค่ะ
ถ้าถามว่าเหมือนผ่านตาจากไหนๆเหมือนรุ่นฝนนะคะ ก็อาจจะผ่านตาจากร้านเสริมสวย
อ่า
ซึ่งไม่อาจจะต้องให้ป้าสมเล่านิดนึงว่า
ใช่ ใช่ ใช่
เหมือนกันไหมกับที่อยู่ในร้านเสริมสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราเป็นผู้หญิง เราเป็นผู้หญิงพอเราเข้าร้านเสริมสวยยุคนั้นจะไม่มีโทรศัพท์ จะไม่มีโทรศัพท์ค่ะพอเราเข้าร้านเสริมสวยปุ๊บเราก็จ้องเลย หนังสือที่วางที่โต๊ะร้านเสริมสวยมีอะไรมั่ง มีคู่สร้างคู่สมขวัญเรือนชีวจิตมีแต่ป้าสมส่วนมากจะหยิบคู่สร้างคู่สมมาอ่าน เพราะว่าเพราะตัวเองติดตามกับคู่สร้างคู่สมมาก ก็จะหยิบตัวนั้นมาอ่าน
โอเคค่ะ แล้วเหมือนป้าสมเนี่ยค่ะ เนื่องจากว่าพอไปร้านเสริมสวยใช่ไหมคะ ก็หยิบคู่สร้างคู่สมมาอ่านแล้วชอบคอลัมน์ไหนที่สุดหรือว่าชอบหัวข้อไหนที่สุดในคู่สร้างคู่สมคะ
ค่ะ ก็หัวข้อแรกเลยก็คือการ เนื้อคู่ คู่ครอง พบรักกันยังไงในนั้นมันมีหมดเลย
อ่า
ให้เราอ่านเรามีหมดเลยเราก็จะอ่านก็บางเล่มมันก็โอเคเราก็ไปเจอแบบชนิดที่ว่าคู่สร้างคู่สมพออ่านแล้วอู้เขาสู้ชีวิตดีเนาะ คู่นี้เขาสู้ชีวิตดีมากแล้วผสมก็มีความรู้สึกว่า ก็มีความสุขดูดีก็อ้าวพออีกเล่มหนึ่งมันก็ไปเจอแบบ อีกแบบหนึ่งของการครองคู่คือจะอ่านคอลัมน์ก็จะอ่านตัวนี้หัวข้อตัวนี้ก่อน
อืมแต่ว่าอันเนี้ยค่ะเหมือนฝนเคยได้ยินมาว่านิตยสารคู่สร้างคู่สมอะนะคะ
จ้ะ
ดูดวงแม่นมากๆเลยค่ะ
อันนั้นก็จริงอันนั้นก็จริงเราก็ดูว่าเออเนี่ยเราเกิดวันเนี้ยเราก็เปิดไปดูเลยว่าอ้อเราอ่านแล้วโอ้ยมีความรู้สึกว่าดวงก็ทายเราว่าเออนะจะมีโชคมีลาภอะไรก็ยิ้มกุ้มกิ่มก็เอาสักหน่อยนึงอะไรแบบนั้น
อ่าโอเค
คือเราชอบอยู่แล้วไงกับการดูดวง
ค่ะ อาแล้วนอกจากดูดวงหรือว่าอ่านครองชีวิตคู่อย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมีในหลากหลายหัวข้อเนาะ
ใช่ ใช่
มีป้าอ่านบทย่อละครสั้นบ้างไหมคะ
อ่านแต่อ่านไม่ค่อยเต็มอ่านไม่ค่อยเต็มไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่ส่วนมากจะติดไปทางนั้นแหละคู่สร้างคู่สมก็ติดไปทางที่ว่าการจีบกัน
อา
แล้วก็มาเจอกันอะไรแบบนั้นเราก็จะอ่านจุดนั้นถ้าละครไม่ค่อยเท่าไหร่
แส แสดงว่าป้าสมเนี่ยเนื่องจากว่าอิน เกี่ยวกับหัวข้อที่เป็นเหมือนกับว่า
ใช่
การครองรักการครอง่คู่
ใช ใช่
แสดงว่าป้าสมอาจจะได้เอาข้อคิดเหล่านี้มาใช้ในชีวิตจริงแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช้สิ ผสมมันครองคู่มาต้องไม่รู้กี่ปีได้ก็เพราะว่าเรา ยึดตรงนั้นนะหัวข้อตรงนั้นน่ะมันก็มีส่วนนะกับการที่ว่าเรายึดการเป็นคู่ครองของเราอ่ะเพราะว่าหัวข้อบอกว่าเออเราต้องถนอมน้ำใจกันอะไรกันแบบนั้นนั้นเราก็เอาจุดนั้น
อืม
มาใช้ประยุกต์กับครอบครัวเราได้พูดถึงครองคู่ของเราได้
อืมน่ารักมากๆเลยนะคะที่ผสมเอาหัวข้อนี้มาใช้ในชีวิตจริงๆด้วยเนาะแล้วก็หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ยาวนานมากๆแต่ก็ยังสามารถที่จะให้แง่คิดได้จนถึงตอนนี้เนาะแล้วเวลาไหนอะคะผสมที่ในการที่จะอ่านหนังสือนอกจากว่าอ่ะโอเคไปร้านเสริมสวยเรามีแบบแอบไปซื้อมาอ่านบ้างไหมคะ
อื ม ไอ้ร้านเสริมสวยนั้นประโยชน์หนึ่งประโยคที่เราอยากสวยพอเราอยากสวยปุ๊บมันเราก็ต้อง หยิบคู่สร้างคู่สมมาอ่านแต่จริงๆแล้วเราก็ติดตามคือซื้อเป็นชุดเป็นชุดและหน้าปกอ่ะเราก็จะดูเลยเอ๊ะวันนี้หน้าปกคู่สร้างคู่สมมันลงรูปดาราคนไหนนะดาราคนโปรดของเราไหมเอ่ยอย่างแซมยุรนันท์ แล้วก็ทาริกาธิดาทิพย์อะไรแบบเนี้ยเราก็จะจ้องดูว่าอุ้ยหน้าปกนี่สวยมากน่าอ่านน่าอะไรนะแต่เนื้อหานะก็มีส่วนหน้าปกก็มีส่วน
อืม อืมแสดงว่าก็ดูดารา
ชอบ
คนโปรดในดวงใจด้ว่ยอ่า
ใช ใช่เพราะเราต้องชอบตรงนั้นแล้วก็ติดตามเรื่อยจนมาตอนหลังๆเรามีความรู้สึกว่า เราไม่ได้ตามเพราะว่าเทคโนโลยีโทรศัพท์
อืม
โทรศัพท์แล้วก็เราก็ เราไปยุคนี้ไปร้านเสริมสวยเราไม่มันไม่มีวางบนโต๊ะแล้วอะหาดูยากคู่สร้างคู่สมก็คว้าโทรศัพท์มาดูมาเล่นแทนมันคนละยุคกันไง
อืม อืม
แต่ก็ผสมก็มาสองยุคแล้ว
อาใช่ค่ะแล้วเหมือนเมื่อก่อนเนี้ยค่ะ เหมือนช่วงเวลาว่างๆหรือว่าหลังจากเลิกงานเงี้ยค่ะป้าเอาเวลาอ่านคู่สร้างคู่สมหรือว่านิตยสารที่ป้าสนใจอะช่วงเวลาไหนบ้างคะ
ก็ช่วงเวลาที่ว่าเราเสร็จจากการทำกับข้าวทานข้าวเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็นั่งเพราะยุคนั้นบ้านผสมส่วนมากจะไม่มีโทรทัศน์
อืม
จะไม่มีโทรทัศน์ ก็จะเอาเวลานั้นละอ่าน อ่านเพลิดเพลินไปอะไรไปพอเสร็จจากภารกิจการเป็นแม่บ้าน เราก็มานั่งอ่านตอนเย็นหรือตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆแล้วก็ว่าไป คือคว้าตอนไหนก็คว้าได้อ่านตอนนั้นเลยค่ะ
แล้วคนในบ้านนะคะมีการแบบหยิบหนังสือเหล่านี้มาอ่านเหมือนเราไหมคะ
คนสามีของผสมนั้นก็คือแกก็จะติดอีกคอลัมน์หนึ่งก็คือบางกอก
อืม อานี่มีนิตยสารบางกอกที่น่าสนใจด้วยนะคะ
บางกอก ใช่เขาก็ติดแต่บางทีเราก็ไป เอามาอ่านบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ส่วนมากบางกอกมันจะเป็นพวก นิยาย
อืม
อะไรต่ออะไรนี้แหละผู้ชายเขาจะติดแบบนั้น
อา
อืม
ก็แสดงว่าเหมือนอันนี้หนูขอแลกเปลี่ยนนะคะก็เหมือนกับว่าเหมือนยุคของฝนนะคะก็คือฝนจะฝนอยู่ในยุค90ยุค2000เนาะก็จะมีหนังสือนิตยสารเล่มหนึ่งค่ะที่เรียกว่า I Like Sheet หรือว่านิตยสารชีตนิตยสาร
อืม
I Like ชีวจิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเหมือนถ้า I Like เนี่ยก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับ คอลัมน์ที่เกี่ยวกับการดูดวงเหมือนกันเลยกับคู่สร้างคู่สมนะคะซึ่งฝนก็เป็นคนหนึ่งที่
เหมือน แต่
เข้าห้องสมุดปุ๊บไปหยิบมาหนูก็เปิดหน้าดูดวงเหมือนกันค่ะ
แต่ แต่ไม่ว่าคอลัมน์ไหนก็มีนะดูดวงนะมีทุกคอลัมน์เลย บางกอกก็มีนะ มีทั้งนั้นคู่สร้างคู่สมก็มีบางกอกก็มีขวัญเรือนก็ยังมีเลย
แต่ว่า
มันมีอยู่มุมหนึ่ง
รายละเอียดเนื้อหาก็แต่ละเล่มนะคะก็จะเป็นธรรมชาติของแต่ละนิตยสารก็จะไม่เหมือนกันนะคะก็เหมือนกับขวัญเรือนก็จะเป็นในเรื่องของ
ใช่ใช่ ใช่ เสื้อผ้าเย็บปักถักร้อยอะไรแบบนั้น
อ่า บ้านและสวนก็เกี่ยวกับการจัดบ้านนะคะชีวจิตเกี่ยวกับสุขภาพนะคะหรือแม้แต่นิตยสารชีตเหมือนที่เมื่อกี้ฝนได้บอกไปนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับแฟชั่นในยุค
ใช่ใช่ อืม
90 มินิสเกิร์ตอาจจะเคยได้ยินกันนะคะก็จะอยู่ในนิตยสารเหล่านี้ค่ะก็ทำให้จริงๆนิตยสารหรือว่า
ใช่
หนังสือเหล่านี้ก็คือถือว่าเป็นผู้นำแฟชั่นในตอนนั้นเหมือนกันนะคะ
ใช่
ก็อันนี้ก็อยากจะถามอันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนเนาะกับป้าสมนะคะก็
ว่า
เหมือนที่ในยุคของฝนนะคะก็เป็นการแลกเปลี่ยนหนังสือกันเหมือนของป้าสมก็อ่านคู่สร้างคู่สมอ่านบางกอกเหมือนรุ่นฝนก็จะมาเป็นไอไลท์หนังสือชีตชีวจิตนะคะแล้วทีเนี้ยค่ะจะถามป้าสมว่า
คู่สร้างคู่สม ใช่ ใช่
จากที่ป้าสมได้มีการอ่านคอลัมน์เกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่ซึ่ง
อืม
ฝนมองว่าป้าสมอาจจะชอบที่สุดแล้วนะคะในคอลัมน์นิตยสารคู่สร้างคู่สมป้าได้เอาแนวทางการดำเนินชีวิตอะค่ะมาปรับใช้ยังไงกับชีวิตคู่บ้างคะในการครองรักครองคู่กันมาจนถึงตอนนี้ค่ะ
มันก็มีส่วนจุดหนึ่งนะถ้าเราอ่านแล้วคือในหัวข้ออะเราอ่านปุ๊บเราอ่านเจอว่าเออคู่เนี้ยเขาผ่านวิกฤตกันมาแบบทรหดอดทน คือการโต้แย้งถกเถียงกันอะไรนั้นคือในนั้นมันมีการบอกหมดการเล่าหมดเลยก็เหมือนว่า คู่ หนังสือคู่สร้างคู่สมอะมันเหมือนกับว่าเขาเอามาจากชีวิตจริงเลยนะ ชีวิตจริงเลยเราก็มีความรู้สึกว่าเออเราก็นะไอสิ่งไหนที่ว่าดีๆเราก็เอาเก็บมาใช้สักนิดนึงเอามาปฏิบัติตามมั่งสิ่งไหนไม่ดีเราก็อย่าเพิ่งเอามาอะไรแบบนั้นหรือว่าในคู่สร้างคู่สมเขามีคำว่าเออเขาทะเลาะกับแฟนแบบนั้นแบบนั้น
อืม
แล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่ลงรอยกันแบบนั้นแบบนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าโอเคเราก็จะเอาตามเขาเราคิดว่า เออเราอย่าไปตามเขาเลยนะเราก็เอาอ่านสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเรา มันก็ได้ความรู้ไปอีกแบบหนึ่งในคู่สร้างคู่สม
อ่าแล้วเหมือนนิดนึงค่ะผสมก็คือเหมือนที่ได้บอกไปนะคะว่า มีช่วงแวบหนึ่งเมื่อกี้ที่ผสมได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะคะว่า
ว่า
พอผสมได้อ่านคู่สร้างคู่สมในตอนกลางคืนหรือว่าเลิกงานเนาะพอทุกวันนี้ค่ะเทคโนโลยีแบบเข้ามาปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตของป้ามากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม
ก็อยากจะทราบว่ามีผลหรือว่ามีอิทธิพลมากมากมากน้อยเพียงใดมั้งคะในการแบบเสพเทคโนโลยีจากที่เมื่อก่อนเราอะค่ะ
กัน
เราอ่านหนังสือเนาะเรามีเวลาอยู่กับหนังสือตอนนี้เทคโนโลยีเข้ามามากขึ้นป้าคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ตอนนี้หนังสือรู้สึกถอยเลยป้าสมอะจะก่อนนอนตอนนี้คู่สร้างคู่สมไม่รู้อยู่มุมไหน ก็เป็นโทรศัพท์ซะมากกว่ามุมใดมุมหนึ่งของเราทุกอย่างเลยในโทรศัพท์เดี๋ยวนี้มันทันสมัยอะ TikTok เอยเฟซเอยอะไรต่ออะไรแล้วเราก็ไม่มีเวลาที่จะไปนั่งหยิบมาแล้วแหละแต่ถามว่าคิดถึงไหมคู่สร้างคู่สมเราคิดถึงนะ
อืม
อยากจะอ่านอีก
อ่า แฟนพันธุ์แท้ขนาดนี้มีการแบบเขียนไปหาเจ้าของคู่สร้างคู่สมไหมคะ
ไม่ได้เขียนเลยค่ะ เพราะตอนนั้นมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราอยากจะเขียนแต่เราไม่รู้จะเขียนไปส่งไปถึงดำรงพุตานอย่างไงอะไรแบบไหนแบบนั้นน่ะคือแต่ถ้าเขียนไปดำรงพุตานก็คงจะตอบผสมมาแหละเพราะผสมแฟนพันธุ์แท้เหมือนกัน
อ่า
คู่สร้างสม
คือ อันเนี้ยค่ะที่หนูได้ถามป้าสมเนาะเพราะว่าหนูได้มีการทุกวันนี้มันมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า TikTok ใช่ไหมคะ
ใช่
TikTok เนี่ยก็จะสามารถเหมือนเรา search เข้าไปมันก็จะเห็น แม้แต่ย้อนอดีตกลับไปในยุค 80 ก็ยังทำได้เลยใช่ไหมคะแต่ว่าก็จะมีคนเนี่ยค่ะที่หนูได้ถามเนาะก็จะมีคนเขียนนะคะถึงคุณดำรงพุตานจริงๆแล้วก็คุณดำรงพุตานเนี่ยก็ได้มีการส่งจดหมายค่ะสมัยเมื่อก่อนมันไม่มีอีเมลใช่ไหมคะก็ได้มีการส่งจดหมายตอบกลับมาแล้วก็มีลายเซ็นสลักไว้จนตอนนี้ค่ะคนผู้หญิงคนนั้นที่ส่งไปก็ยังเก็บจดหมายฉบับนั้นเอาไว้อยู่เป็นที่ระลึกนะคะ
ใช่ ได้ อืม ใช่ ใช่เพราะว่ายุคนั้นเป็นยุคเขียนจดหมายไม่ใช่ยุคโทรศัพท์ นั่นแหละ
เพราะฉะนั้นนะคะทุกวันนี้เนาะ ป้าอยากฝากอะไรถึงการที่เรารู้สึกว่า เราอ่านหนังสือยุคก่อนกับเราใช้เทคโนโลยีสมัยนี้ในมุมมองของป้าบ้างคะ
แต่ถ้ามุมมองถ้าถามว่าโทรศัพท์กับอ่านหนังสืออะถ้าเราได้กลับมาอ่านหนังสือแบบถ้าไม่มีโทรศัพท์เลยนะ ให้อ่านหนังสือจะดีกว่านะแต่โทรศัพท์อะมันยุคโทรศัพท์เนี่ยมันยุคหมายถึงว่ามันก็มีอีกแบบหนึ่งหมายถึงว่าเราติดต่อ โทรหาสามีสามียังไม่กลับบ้านเราโทรหาได้แต่ก็ยุคเนี้ยมันยุคโทรศัพท์แต่ถ้าหนังสืออะมันยุคที่ว่าเราคลายเครียดเราอ่านหนังสือเราทำอะไรเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็นั่งนอนอ่านหนังสือ ก็ ทุกอย่างอะในเล่มนั้นอะที่เราอ่านหมด
ก็ยังถือว่าแสดงว่าก็ยังหวนคิดถึงวันเก่าๆอยู่
ใช่ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคู่สร้างคู่สมอะ
ใช่ค่ะปิดตัวไปนานมากแล้วค่ะใช่ก็คิดถึงเนาะ
ใช่ จริงๆก็อยากให้หวนกลับมาอีก
อย่าลืมนะคะคุณดำรงพุตาน <laughs> หรือว่าทีมงานนะคะถ้าสมมติว่าได้ฟัง EP นี้เนาะก็ยังมีแฟนพันธุ์แท้แฟนตัวยงที่
ใช่
ยังรอหนังสือคู่สร้างคู่สมให้กลับมาอีกครั้งนะคะแต่ว่า ง่ายๆเลยนะคะเนื่องจากว่าเทคโนโลยีสมัยนี้นะคะเข้าถึงกับทุกคนเป็นจำนวนมากแล้วก็หลากหลายเนาะยิ่ง AI นะคะเข้ามามีส่วนสำคัญอย่างมากในการที่จะ ผันเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงการดำรงชีวิตของคนเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะการเปลี่ยนแปลงหรือว่าที่เรียกว่าพลวัตทางสังคมหรือว่าพลวัตทางเทคโนโลยีอะค่ะก็เข้ามามีอิทธิพลอย่างมากนะคะในการที่จะทำให้เราเนี่ยได้
ใช่
เปลี่ยนจากการที่เมื่อก่อนเรายังนอนคุยกันอยู่เลยเรายังอ่านหนังสือต่างคนต่างอ่านแต่ทุกวันนี้ค่ะเป็นสังคมก้มหน้านะคะก็
สังคมก็
อยู่กับโทรศัพท์หรือว่าเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น
ใช่
วันนี้นะคะก็ขอบคุณแขกรับเชิญคนพิเศษมากๆเลยนะคะนั่นก็คือป้าสมใจสีม่วงของเรานั่นเองนะคะที่เป็นแฟนพันธุ์แท้คู่สร้างคู่สมตัวยงเลยนะคะที่จะมาเปิด BookNook ซีซั่น2ให้กับเราในวันนี้นะคะแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดจะลืมไปไม่ได้เลยค่ะนั่นก็คือขอขอบคุณหมวดวิชาศึกษาทั่วไปกองบริการการศึกษานะคะแล้วก็สถานีวิทยุเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ ที่สนับสนุนรายการดีๆให้กับพวกเราในการที่จะแบ่งปันเรื่องราวในการอ่านหนังสือในวันนี้นะคะเราพบกัน EP หน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ